รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์ฉัตรชัย ผาสุธรรมรายการถกธรรมกับหลวงพ่อพระพยอมครับท่านผู้ชมครับวันนี้มีหลายประเด็นครับสำหรับที่ในเรื่องของพลังบวกและก็พลังลบซึ่งหลายๆส่วนเนี่ยมักที่จะเกิดจากสื่อออนไลน์เพราะว่าบางคนเนี่ยเห็นในส่วนของ Facebook แล้วก็ไถลไถลไถลไปมันเกิดกิเลสไม่เกิดกิเลสก็เกิดในเรื่องของความอิจฉาริษยานี่คือพลังลบท่านผู้ชมครับนะแต่ขณะเดียวกันพลังบวกมีไหมมันก็มีอย่างเช่นเรื่องของสื่อออนไลน์เช่นการที่รับจ้างไปทำบุญตักบาตรนะฮะแล้วก็ใช้สื่อออนไลน์เนี่ยใช้ประโยชน์ในทางที่เป็นบวกนะฮะวันนี้หลายส่วนครับสำหรับเราพูดถึงเรื่องของอารมณ์ที่หมองมัวต่างๆที่มันเกิดจากอะไรหลายๆส่วนของสื่อออนไลน์บ้างนู่นนี่นั่นบ้างเดี๋ยวเรามาคุยกับหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณกันครับสวัสดีครับนมัสการครับสวัสดีครับ
แม่วันนี้เราว่าประเด็นเนี้ยสุดยอดอีกประเด็นหนึ่ง
อ่า ครับ
บางทีไอ้เรื่องร้ายๆน้ำท่วมเนี่ยเราไปมองแง่ร้ายมันก็ร้ายไปหมดอะแต่ถ้ามองดีๆนะน้ำมาเนี่ยกุ้งหอยปูปลามาเพิ่มไหม
เพิ่มครับหลวงพ่อ
ถ้าน้ำไม่มีนี่สิ
ไป
ตายหมด อ่ะมันก็มีส่วนดี และถ้ามีมาเยอะๆ พอที่จะเก็บทำน้ำประปาได้ถึงจำเป็นมาก บางที่เขาขาดแคลนน้ำเราดูประเทศอะไรที่น้ำในแม่น้ำนี่แห้ง อย่างประเทศอังกฤษ
ครับหลวงพ่อ
ไม่เคยแห้งแล้งอย่างนั้นฉะนั้นมันมองกันแง่ดีบ้าง
อืม
เขาเรียกถ้าเรามองอะไรดีๆเนี่ยนะพลังดีพลังบวกจะวิ่งเข้าหาเรา
อืม
แต่เราโอ้ยเปิดทีวีเปิดข่าวเจอแต่เรื่อง ร้ายๆ
อืม
สิ่งเลวร้ายก็จะวิ่งเข้าหาเรา เพราะฉะนั้นเขาบอกอะไรนะข่าวดีๆเนี่ยลงฟรีก็ยังไม่เอาแต่ข่าวน้ำเน่า
<laughs>
มันขายดิบขายดี
โอ้โหทำเป็นซีรีส์เลย <laughs> เพราะว่าส่วนใหญ่ที่อย่างหลวงพ่อพูดถึงเรื่องของข่าวที่ไม่ดีนู่นนี่นั่นเนี่ยมันมักจะเป็นซีรีส์ตอนที่หนึ่งตอนที่สองตอนที่สาม
อืม โอ้
อ่าอย่างเงี้ยครับแล้วขาย
ติดตามจังเลยอย่างข่าวน้องแตงโมนะกี่เดือนเนี่ย
อืม <laughs> ใช่ ติดเหมือนติดละครเลยครับหลวงพ่อตอนนี้นะฮะอ่าฮะนั่นไงมันอาจจะเป็นนี่เปล่าครับหลวงพ่อครับที่เรียกว่าพลังลบอย่างที่หลวงพ่อได้พูดถึงนะฮะ
อืม ใช่ เนี่ยพลังลบเยอะเนี่ย
ฮะ
มันเลยเป็นเหตุให้ อาตมาว่า เขาน่าจะมีการบังอะไรบังคับ ข่าวหน่อย
ครับหลวงพ่อ
ไอ้เรื่องเร็วๆชั่วๆร้ายๆเนี่ยอย่าออกนานได้ไหม
อืม
อย่าออกบ่อยอย่าออกซ้ำ
ครับ
ตอนนี้มันมีคำว่ารีเพย์ภาพหรือไง
ครับ ครับหลวงพ่อครับ
มันเอามาออกแล้วออกอีกออกแล้วออกอีก
อา ฮะ
ไอ้เช่นไล่ตีไล่ยิงผัวเอาน้ำกรดสาดผัวแทงอะไรก็ไม่รู้
ครับ
ออกบ่อยออกบ่อยออกเยอะ ไอ้คนดูคนนั้นก็เสพเขาก็เข้าหูเข้าตาเข้าสมอง
อืม
หนักๆตัวเองเลยไปเล่นบทเขามั่ง นึกว่าไอ้นี่มัน
<laughs>
มัน มันกำกับ
<laughs>
มันเขียนบท กำกับให้เราแสดงมั้ง เลยเผลอไปแสดงซะเอง
ครับหลวงพ่อ
ก็เลยกลายเป็นฆาตกร
อืม
แหมเมื่อวานนี้อาตมาเทศเมื่อเช้านี้ก็เทศกับเด็ก เด็กนักเรียนมาตอนนี้อาตมามักจะเทศเรื่องยุวอาชญากร
โอ้โฮ
ตอนนี้ข่าวเด็กๆที่ทำไม่ดีเนี่ยที่จริงเราก็ไม่อยากเอามาพูดเลยนะแต่ว่าทำยังไง
อืม
เอาข่าวเด็กดีๆเด็กสร้างสรรค์ เออมันมีคณะหนึ่งอาตมา ก็เข้าท่านะ ผู้สื่อข่าว
ครับ
ชุดหนึ่ง เขาเขาบอกเขาจะเดือนนี้ทั้งเดือนสามเดือนเนี่ยเขาจะไม่ลงข่าวชั่วร้ายเลย
โอ้โฮ ดีจังเลย
เขาไปเที่ยวเก็บข่าวชั้นล่างเลยอะ
เออ
ตามหมู่บ้านอะ ไปเจอเขาสามัคคีกัน จัดโอท็อปจัดอะไรอะไรดีๆจัดการท่องเที่ยวดี
อืม
จัดรักษาขนบประเพณีธรรมเนียมดี
ครับหลวงพ่อ
เขาก็ไปเอามาเอามารวบรวมแล้วก็มาออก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 
อืม
ป้อนข่าวดีใส่หูตาผู้ชม
อืม
และผู้ชมได้ชมแต่เรื่องข่าวดีๆ ที่นั่นเขาสร้างไอ้นั่นได้สำเร็จที่นั่นเขาสร้างไอ้นั่นได้สำเร็จเพราะเขารวมตัวกันเขาสามัคคีกันจึงเกิดความดีๆที่นั่นที่นี่ที่นู่นเขาไปเก็บเอามา
ครับหลวงพ่อ
มันเหมือนรายการรายการหนึ่งเขาเรียกอะไรรายการคนค้นคน
โอ้ รายการนี้ดี
โอ้โหเลือกไปเลือกมาอย่างปู่เย็นเนี่ยสมัยนั้น
ครับหลวงพ่อ
โอ้สุดเป็นสุดยอดรายการเลย
อืม ครับ
คนชอบมาก
ครับหลวงพ่อ
แต่มันมีน้อย
ครับผม จริง
คนที่ไปหารายการทำรายการนี้ไม่มี
ครับหลวงพ่อครับ
ส่วนใหญ่ก็ไปเอาดาราบ้างอะไรบ้างออกไป
อืมๆ อา
แต่ว่าเอาคนดีๆในท้องถิ่นต่างๆไปตามหาตามเก็บ
โอ้ สุดยอด
ชีวิต อาตมาก็พอได้ออกกับเขานะ รายการ คนค้นคน มีกับเขาด้วย
<laughs> ครับหลวงพ่อครับ อ่า เพราะว่าในส่วนใหญ่ที่ อ่า หลวงพ่อได้พูดถึงเรื่องของข่าวดี ข่าวดี แล้วส่วนใหญ่เนี่ยสปอนเซอร์เขาไม่ค่อยพูดถึงนี่แหละครับหลวงพ่อ
นี่นี่เขาไม่ได้
เออ
อืมตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าใครจะอ่านข่าวได้มันกว่ากัน
อืม
ใครจะยกตัวอย่าง
ครับ
แล้วเดี๋ยวนี้นะ เมื่อสมัยท่านอาจารย์สมเกียรติอ่อนวิมลเนี่ย พูดข่าวพูดไปเลย ไม่มีไปตามเก็บ
อืม
ไอ้ที่บ้านเกิด อยู่นี่ตามไปสัมภาษณ์ คนในบ้านที่เกิด
ครับ
แล้วก็แม่ค้ารอบๆที่เกิด ถ้าเกิดในตลาดก็ไปสัมภาษณ์แม่แม่ค้า
ครับหลวงพ่อ
ถ้าเกิดในบ้านก็คนข้างเคียงไปเก็บภาพเก็บเหตุการณ์
อื
เอามาอีก
ม ครับหลวงพ่อ
แล้วก็รีเพลย์ไอ้ภาพจริงนั้นน่ะ
ฮะ
ของเก่าที่ถ่ายไว้ได้อะ มันแลเป็นเรื่องที่ ไปตามอะไรตามขุดตามเช็ดตามล้าง
ครับหลวงพ่อ
เอามาออก
อืม
อันเนี้ยมันเลยติดเป็นเรียกว่าเชิงภาพลบ เมื่อเราเอาเก็บภาพลบเขาไว้เขาไว้เยอะๆเนี่ย ภาพลบภาพร้ายก็เข้ามาหาเราเท่ากับเราฝักมือเรียก ภาพลบภาพร้ายเข้ามาให้ชีวิตเรา
อืม
แต่ถ้าเรามองอะไรแง่ดีสร้างสรรค์เป็นประโยชน์ ประโยชน์สุขแบบสร้างสรรค์น่ะหมู่บ้านใดที่มีคนมีความสุขแบบสร้างสรรค์น่ะ
ครับหลวงพ่อ
ต้องไปเก็บมาเยอะๆแล้วก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ในรอบปีมั้งสิ
โอ้โหนี่อะฮะ เนี่ย
ไม่ใช่ข่าวใหญ่แบบ
ฮะ
ที่เป็นๆมาแล้วเนี่ยดาราโกงพันล้านอะไร ดาราเปลี่ยนผัวเปลี่ยนเมียตบตีแย่งกัน ดาราเตียงหักอะ
ครับ
ไม่มีประโยชน์อะไรกับคนดูเลย ไม่มีประโยชน์เลยดาราเตียงหักเอามาออกทำไม
<laughs> เนี่ยอย่างนี้เป็นต้นครับหลวงพ่อครับ
ไม่
แม้แต่เรื่องนี้ครับ แม้แต่ว่าคนร้ายขโมยถังแก๊สล้านวิวเลยนะหลวงพ่อ <laughs> ล้านวิวเลย
ใช่ โอ้ เก็บภาพมา
นะแต่วันนี้นะการนำเสนอเรื่องของเด็กกับเด็กกตัญญูเนี่ยไม่ค่อยมี
หายไปนะ
หายไปเลยนะหลวงพ่อ
สมัยก่อนมีเด็กหญิงวลียอดกตัญญูโอ้ยจะมามาออกฉายแพร่จนเขาสร้างภาพยนตร์
ครับหลวงพ่อ
ต่อมาเนี่ยมันก็ลดลดไปนะ
อืม
ไอ้ที่ไปเก็บมีบ้างแต่ว่ามันมันน้อยแต่สมัยก่อนเนี่ยโอ้โห เก็บเรื่องเด็กยอดกตัญญูมาเปรี้ยงดังระเบิด ขนาดจีนเนี่ยอยากได้ตัววลีตัวจริงเนี่ย
ครับหลวงพ่อ
ไปปรากฏตัวที่
เออ
ประเทศจีน
เออครับหลวงพ่อ เนี่ย เออ เพราะว่านี่ไง ก็คือมันจะเป็นต้นแบบให้กับ
ใช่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 
เด็กๆทั้งหมดเลยครับหลวงพ่อครับ ไม่ใช่ว่าวัน
ไอเด็กยกพวกตีกันเนี่ยมึงไหนต้องเอาออกน้อยๆหน่อย
อืมอืมจริง
แล้วออกก็ออก ขอไป อย่าไปออกว่ามันเก่ง มันทำเขาได้มันเจ็บ โอ้เมื่อวานนี้ เลี้ยวหนีแล้วนะ แต่มันหนีไม่ทัน เขาก็ยำซะจน สมองแม่พ่อบอกเป็นอันเสียอันของที่รักไป มันยำจนสมองนี่เลือดคลั่งในสมอง
โอ้โฮ อะฮะ
เนี่ยสมองไอ้คนทำก็ไม่ดีสมองคนถูกยำ ก็เสียหาย ตกลงว่าประเทศไทย จะเสียสมองกันอยู่เรื่อยๆเลย จะมีสมองสร้างสรรค์ดีๆงามๆกันบ้างไม่ได้เลย พูดคุยกันได้ไหมตกลงกันได้ไหมว่า ไม่ทำอย่างนี้ได้ไหม ไอ้ไอ้พ่อแม่เดี๋ยวนี้เขาก็พูดเยอะนะ
ครับหลวงพ่อ
ก็เรียกลูกมาว่ามาเตือนกันแล้วมาพูดปรับความเข้าใจกันก็ได้นี่นะ พระพุทธเจ้าท่านว่า คนอยู่กันไม่พูดเอาตบเอาตีเอาทุบเอาฟัดเอากัดกันเนี่ยอยู่เหมือนเดรัจฉาน
อืม
เพราะเดรัจฉานไม่พูดกันนะเจอนะก็ฟัดกันเลย
<laughs> ครับหลวงพ่อ
เดรัจฉานไม่พูดนะ
ครับ
มึงมองกูทำไมอะไรเงี้ยไม่พูดนะ
<laughs>
<laughs> ลุยเลย ลุยเลย
ครับหลวงพ่อ
ตอนนี้คนเราเนี่ย
อืม
ถ้าเจอลุยเจอลุยเนี่ย ไปเรียนแบบหมาแบบเดรัจฉานมาทำไม เสียชาติเกิด หลวงพ่อพุทธทาสเรียกไอ้คนพวกนี้ว่า ไอ้ ชาติโง่ ถึงใช้คำว่าไอ้ชาติโง่
<laughs> ชาติโง่ครับหลวงพ่อ
เกิดมาเพื่อจะหาเรื่องคนนู้นคนนี้เนี่ย
ครับ
เขาเดินมาดีๆเขาไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยนะ
ครับหลวงพ่อ
เอาเขาจะน่วมแหละ
<laughs>
แล้วก็มาบอก เข้าใจผิด
ว้ายตายแล้ว
คิดว่ามันคือ
ครับ
ไอ้คนนั้นศัตรูนั้น
ไอ้คน ครับหลวงพ่อฮะ
แหม ก่อนจะทำเขาเนี่ยคิดหน้าคิดหลังให้รอบคอบสักหน่อย จะได้ไม่ผิดปาผิดตัวถึงถูกตัวก็ไม่ควรทำ
อืม
อย่าว่าแต่ผิดตัวเลย ถูกตัวนี่แหละแต่ทำเขาเจ็บเขาตายตัวเองก็ต้องรับโทษรับคดี เกิดมาทั้งที มาติดคุกติดตารางมาฆ่าเพื่อนมนุษย์ตาย เขาอยู่กับเพื่อนมนุษย์ไม่เป็นหรือเขาฉลาดจะอยู่กับเพื่อนมนุษย์ไม่เป็นหรืออย่างนี้ถ้าหลวงพ่อพุทธทาสใช้คำนั้นนะดีที่สุด ไอ้ชาติโง่
<laughs> หลวงพ่อครับวันนี้เนี่ยสังคมยิ่งลงลงลงต่ำมากตรงที่ว่า วันนี้เนี่ยเด็กๆเนี่ยมองว่าโอ้โหนายติด ติดเคยติดคุกมาเหรอโอ้โหเป็นไอดอลเราโอ้โหตายแล้วครับหลวงพ่อ
โอ้ อย่างเงี้ยแทนที่บอกแหมมึงนี่ไอ้ชาติโง่ไม่น่าติดคุกติดตาราง ตอนนี้นะต้องลองต้องต้องบอกได้นะที่หลวงพ่อพุทธทาสพูดไว้เนี่ยน่าคิด
<laughs> ครับ
ท่านบอกว่ามีสองคำ ที่มนุษย์ควรจดจำ อย่าให้เสียชาติเกิด
ครับหลวงพ่อ
อย่าถูกด่าว่าไอ้ชาติโง่
โอ้ อืม
ถ้าไม่เสียชาติเกิดทำไงเกิดมาต้องเอาสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้ไว้ให้ได้
ครับ
ให้ได้สะอาดสว่างสงบอะไรเงี้ยควรให้ได้ไว้ แต่ ถ้า มัว มัวแต่ไปทำไอ้เรื่องโง่ๆที่ไม่ควรทำเลยติดเหล้าติดยาติดคุกติดตาราง ติดหนี้ติดสินติดกินติดเที่ยวติดเล่น ติดแบบไม่โง่หัวเลยอ่ะ ไม่คิดเลยว่านี่กำลังดิ่งลงนรกนะกำลังขาแย่ตารางนะกำลังทำพาสปอร์ตไปนรกนะ ถ้าคิดตรงนี้ไม่ได้ ท่านเรียกว่าไอ้ชาติโง่ และเสียชาติเกิด เสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์พบพุทธศาสนา แล้วไปโง่ได้ยังไงอะ
อืม
แม็ก ใครก็ตามนะถ้าถูกด่าว่าโง่เนี่ย แหมมีสมัยหนึ่ง สงสารท่านนายกผู้หญิง <laughs> หญิงแหละ มีนักการเมืองด้วยกันเนี่ยด่า
ครับ
อีโง่
อุ๊ย
เนี่ยดูดิ
อืม ตายแล้ว
แล้วบางทีไอ้คนด่าก็ไม่ได้ฉลาดเท่าไหร่หรอก ก็ต้องต้องด่ากลับมึงก็ไอ้ชาติโง่
<laughs> <laughs>
เนี่ยเพราะนั้นตอนเนี้ยต้องพยายาม อย่างโง่ทำเรื่องที่มันไม่น่าทำเลย คุณไปทำทำไมไปทำลายเขาตายเนี่ย ไปถีบรถเขาล้มแล้วก็ลุมสกรรมเขาอีก โอ้ไปดักทำลายเขาถึงบ้านถึงซอยบ้าน คุณทำไมโดนกับดักพุทธศาสนามีเรื่องหนึ่งนะ ที่พลิกกลับอาตมามานั่งนึกเอ๊ะพุทธเจ้านี่ทำไมอัศจรรย์
ครับคุณพ่อ
อัศจรรย์ยังไงรู้ไหม
ครับ
โลกบ้าติดทั้งโลกชาวโลกเนี่ย
อืม
แสหาแต่เรื่องติดติด
อืม
แต่พระพุทธเจ้าชี้ทางหลุดทางรอด
อืม
ภาษาธรรมะเรียกว่าวิมุตติ วิมุตติเป็นหัวใจเป็นแก่นของพุทธศาสนา
ครับหลวงพ่อ
ถ้าใครเกิดมาหลุดรอดหลุดพ้น หลุดพ้นจากกิเลสกรรมวิบาก กิเลสเกิดไม่ได้ควบคุมอยู่ตาเห็นรูปปั๊บคุม เห็นแล้วเห็นแล้วระวังระวังอย่ารักอย่าชังอย่าวูบวาบไปกับมัน อย่างนี้เขาเรียกว่า คุม
ครับ
ไม่ให้กิเลสเกิด
โอ้ สุดยอด
ไม่ปฏิบัติตามกิเลสคือกรรม แล้วไม่รับผลเป็นวิบาก ต้องเรียกว่า ไม่เสียชาติเกิด ไม่เสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์พบพุทธศาสนา
อืม
ฉะนั้นคุณต้องติดบวกให้ได้สิ ฝ่ายดีเนี่ยเป็นบวก ถ้าฝ่ายชั่วร้ายบาปกรรมเนี่ยแน่นอนติดลบ นั้นตอนนี้เนี่ย มันทำไมเกิดเรื่องติดเหล้าติดยา ติดคุกติดตารางติดเที่ยวเทคผับขับบาร์ติดอยู่ในนั้นแล้วก็ไฟไหม้แล้วก็ออกไม่ได้ เป็นเพราะ คำสองคำนั้นเปล่า เสียชาติเกิด กับไอ้ชาติโง่ ปลานะมันติดเบ็ดติดอะไรนะมันยังดิ้นปากแหกปากฉีกก็ไม่ว่าคอยดิ้นให้หลุดไม่งั้นมันถูกขอดเกล็ดแหวะไส้ใส่กระทะ เพราะนั้นคุณเนี่ยเกิดมาเป็นมนุษย์ พบพุทธศาสนาสติปัญญาสมอง ดีกว่าสัตว์ ทำไมโง่ ไปต่ำกว่ามันล่ะ ไม่มีสัตว์ติดเหล้านะ นอกจากคนโง่ไปกอกมัน ไม่มีนะที่มันไปติดยาบ้ายาอะไรแพงๆกันเนี่ย เมื่อสองวันนี้จับได้แล้วล้านกว่าเม็ดเนี่ย มาฉลาดกันสักทีนะ ฉลาดให้ไอ้พวกนั้นหมดอาชีพเลยผลิตยาขาย ผลิตยาขายผลิต อาขายไม่ได้ โรงงานผลิตยาบ้า ปิดตัว คนขายเปลี่ยนอาชีพ ศูนย์บำบัดติดยายกเลิก นี่สิที่เรียกว่า ไอ้ชาติมนุษย์ สุดแสนฉลาด มิฉะนั้นจะต้องโดนด่าแน่นอนไอ้เสียชาติเกิด ยังไม่ต่อนะถ้าต่อวันนี้ยังมีนะไม่รู้มันชิงอะไรมาเกิด และก็อย่าเป็นไอ้ชาติโง่ โง่ทั้งชาติได้ไง ไอ้เจ้าก็สั่งสั่งประหารเนี่ยไม่เอาแล้วลดโทษ ติดคุกตลอดชีวิต โอ้อย่างนี้จะเรียกชาติอะไร
โอ้
ชาติฉลาด
อืม
เพราะฉะนั้นถอนตัวสลัดหลุด ไอ้ความโง่ ตอนที่จะมาชอบให้พรใหม่แล้วนะเดี๋ยวนี้
ครับหลวงพ่อ
ตอนนี้ใครมาทำบุญนี่ให้พรว่าไง
ว่าไงหลวงพ่อ
ขอให้บุญรักษา อย่าให้โยมเลวไปเที่ยวหลอกใคร
อู้
ขอให้บุญรักษาให้โยมฉลาดอย่าให้ถูกใครโง่เอ้ยอย่าโง่ให้ใครหลอก
โอ้ครับหลวงพ่อ
อย่าเลวหลอกเขา ก็อย่าโง่ให้เขาหลอก
<chuckles> ดีนะ
สองคำเนี่ยคนชักยิ้มนะ
<chuckles> ครับหลวงพ่อ
ชักพอใจไม่ใช่ว่าขอให้สวยรวยขอให้
เออเออมีเงินล้าน <chuckles>
แบบนี้ให้กันมาเยอะแล้ว
ครับหลวงพ่อ
ก็ไม่รวยสักที หน้าตาสวยแค่ไหนก็สวยแค่เดิม
<laughs>
แต่ถ้าไอ้สองอย่างนี้นะ ไม่เลวที่ไปหลอกเขา
ครับ
กับไม่โง่ให้เขาหลอกนะ อามาว่าประเทศไทยนะจะกระเด้งเศรษฐกิจ
โอ้โฮ
เพราะปีปีหนึ่งเนี่ย มันเสียเงินกับไอ้หลอกเขา
ครับ
กับเขาหลอกเนี่ย
อืม อืม
โอ้โหมันไม่รู้เท่าไหร่
ครับหลวงพ่อ
คนหลอกเอาเงินเขาไปใช้เป็นพันล้าน
ครับ
เป็นร้อยล้านเนี่ย
อืม
แล้วคนต้องเสียไปพันพันล้าน
ครับหลวงพ่อ
ร้อยล้านเนี่ย
ครับ
มันน่าช้ำใจแล้วทำให้เสียหายทางเศรษฐกิจอย่างร้ายแรง
อืม อืม เหมือนกับหลวงพ่อกำลังที่พูดถึงแล้วว่าวันนี้เนี่ยแทนที่จะปฏิรูปเนี่ยปฏิรูปแผนกำหนดนู่นนี่ทางด้านเศรษฐกิจเรามาปฏิรูปจิตใจกันก่อนนะหลวงพ่อ
นี่ตรงนี้เนี่ยปฏิรูปให้คนนี้หยุดหลอกหยุดเลว
ครับ
หยุดเลวเที่ยวหลอก กับหยุดโง่ให้เขาหลอก
อืม
ถ้าหยุดสองนี้ได้แล้ววิเศษวิเศษวิเศษที่สุด ไม่มีอะไรในโลกนี้จะได้วิเศษถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแต่ยังเลวอยู่
ครับ
ไปหลอกเขาอีก
อืม
ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งถูกเขาหลอกหมดเลยก็มีนะ มันมีสามล้อที่ตาคลี
ครับหลวงพ่อ
นครสวรรค์
ครับ
ถูกหกล้าน
อืม
เพื่อนชวนไปเที่ยวคาราโอเกะ ติ๊บนักร้องเนี่ยหมื่นหนึ่งเลยนะ
โอ้โฮ
หกเดือนเกลี้ยง
โอ้โฮ
หกเดือนหกล้านใช้เดือนละล้าน
โอ้โฮ
เดี๋ยวนี้ก็มาถีบสามล้อเหมือนเดิม
<laughs>
แทงใหม่ก็ไม่ถูก หมด
ไม่รู้จักเก็บ
ไอ้เศรษฐีระยะสั้น เข้าเข้าล็อกสองคำนี่
<laughs> ครับหลวงพ่อ
ไม่ชาติโง่ก็เสีย
ครับ
เสียชาติเกิด
ครับหลวงพ่อ แหมถ้าพูดถึงเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปฏิรูปก็ดีไม่มันอยู่ที่การมุมมองของข่าวสาร
ได้
วันนี้นะครับหลวงพ่อครับเออเพราะ
เอากันไงนะ ปฏิรูปให้มันเกิดสุข และสุขแบบสร้างสรรค์นะ
อืม
อย่าสุขแบบโอ้ที่ต้องไฟไหม้ ตายสุขแบบต้องไปไล่จับไล่กุม สุขเปิดบ่อนสุข อะไรก็ไม่รู้
อืม
ต้องไปไล่จับกัน ไล่ล่า ไล่ล่านี่ธรรมดาเขาใช้กษัตริย์ใช่ไหม ไปไล่ล่า แต่เดี๋ยวนี้ ไล่ล่าคนร้ายเนี่ย
ครับ
เป็นศัพท์คำที่กำลังไล่ล่าติดตามคนร้าย อย่างกระชั้นชิด ไอ้นั่นก็หนีสุดชีวิต
<laughs>
เออตกลงว่ามันคนหรือสัตว์
อืม
ถึงมันต้องเกิดมาโดนเขาไล่ล่า เพราะไปทำกรรมผิด กฎหมายบ้านเมืองผิดศีลธรรมเพราะฉะนั้นถึงเวลาถึงยุคนะ คนไทยเมื่อไหร่จะฉุกคิด ฉุกคิด ทำชีวิตเชิงบวกให้มากขึ้นเอาดีเรียกดีใส่ตัว เรียกให้ดีเข้ามาหาตัวไว้ แล้วก็ผลักชั่วออกไป อย่าให้เป็นอย่างที่พุทธเจ้าท่านบอกว่า แหมชั่วไม่ปัด ดีไม่เพิ่ม ขาดทุน เกิดมาเนี่ยนะถ้าชั่วไม่ปัดดีไม่เพิ่มโอกาสได้เกิดเป็นมนุษย์ ข้างหน้าชาติหน้านี้ไม่มี เปรต สัตว์นรกเดรัจฉานอสุรกายเป็นที่รองรับเพราะคุณไม่เติมฐานมนุษย์ไปเลย มนุษย์ก็ต้องเติมฐานความดี มีโทรศัพท์ไม่เติมเงินก็พูดไม่ได้ มีรถไม่เติมน้ำมันก็วิ่งไม่ได้มีชีวิตไม่เติมบุญบุญแห้ง ดีไม่เติมเติมจนดีแห้งดีหมด เขาเรียกไอ้คนสิ้นดีไอ้คนหมดดีเนี่ยโอ้ มันเป็นเรื่องที่ อัปยศ นั้นมาช่วยกันเติมบวก เติมดิ่งดีๆไว้กับชีวิตดูรายการอะไรก็เลือกดูรายการดีๆจะไปเที่ยวที่ไหนก็เที่ยวสถานที่ดีๆ อย่าไปเที่ยวแล้วกลับมาเมา กลับมามีคดี ต้องเที่ยวแล้วกลับมาบารมีเพิ่ม
อืมอืมครับหลวงพ่อไม่ ขอนิดนึงครับหลวงพ่อครับสำหรับเมื่อกี้เห็นเด็กๆก็มีทัศนาจรโหน่ารักเลยครับหลวงพ่อครับสำหรับในการ
ที่นี่เนี่ยเป็นวัดเดียวในประเทศไทยนะ
ครับ
ที่ทัศนศึกษา
เออครับ
ครูเขาจะพาเด็กมา
พูดดีจังเลย
วันละร้อยสองร้อยสามร้อยหมายถ้ามามามาขอร้องบ้านหน่อยอย่ามาเกินสามร้อยเพราะว่ามันแน่นถนนมันเล็ก เวลารถมาก็ลำบาก เอามาทีละสามห้องสองห้อง ถ้านักเรียนมีพันหนึ่งจัดสามรอบ
อืม
เรารับได้แต่ถ้ามาพันหนึ่งเนี่ยโอ้มันไม่รู้จะเดินทางไหน มันที่มันเราทำทางไว้เพื่อ จักรยานทางเล็กๆพาดูเนี่ยสมมติว่าจะพาอธิบายภาพเนี้ยถ้ามาห้าร้อยนู่นปลายแถวอยู่นู่น
ครับ ครับหลวงพ่อ
มันก็มองไม่เห็นว่าภาพนี้อะไร
ครับหลวงพ่อ
ก็เลยขอฝากบอกว่า
อ่า
อาตมาพร้อมที่จะเป็นไกด์นำเด็กเที่ยวอธิบายอย่างนั้นอย่างนี้ หลังจากโควิดผ่านเนี่ยนะ ช่วยพาเด็กมาทัศนศึกษา วัดสวนแก้วเนี่ย ตั้งใจให้เป็น สถานที่อบรมบ่มเพาะ ให้ความรู้ด้านทางธรรม เราให้เด็กเรียนก็วิชาการก็ว่าไปวิชาชีพก็ว่าไปแต่อย่าลืมมาเติมวิชาชีวิตที่วัดสวนแก้ว
อืม
ยินดีต้อนรับ จะมาค้างคืนก็ได้ จะมาเช้าเย็นกลับก็ได้ วันนี้เขามาสองร้อย มาเช้าเย็นกลับ
อ๋อครับหลวงพ่อฮะผมก็เมื่อกี้เห็นเด็กนักเรียนก็เดินรอบๆอย่างเงี้ยเออมีครูได้นำทาง
เดินกันเป็นแถวเลย มีความสุขมีความสุข
ครับเนี่ยฮะอะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาไปข้างในนะเขาจะไปเล่นกับเป็ดกับห่าน
ฮะ
และไอ้ห่านเขาก็แปลกนะ
<laughs> เข้าหรือว่า
ชอบมาเล่นกับเด็ก
อะฮะฮะ
มากินอาหารที่มือเลย
โอ้โฮเชื่อง
กินอาหารที่มือ
ครับหลวงพ่อครับเนี่ยท่านผู้ชมครับฮะ
มีความสุข
ครับหลวงพ่อครับ
โยนอาหารในปลาปลาขึ้นกิน
อา อืมอืม
เด็กๆเขาก็ชอบ
ชอบครับหลวงพ่ออาแล้วก็มีการอย่างอย่างหลวงพ่อปรับวิสัยให้มุมมองเขา
ก็มีความสุข ใช่เนี่ย
ได้ดีๆ
มันนี่เที่ยวให้มันมีมุมบวกบ้าง
อืม
อย่าไปเที่ยวเมาอย่าไปเที่ยว พลัดตกน้ำตกเหวตายอะไรกัน เที่ยวปลอดภัยเที่ยวได้ความรู้เที่ยวได้สติปัญญาเที่ยวเถอะได้ทัศนเขาจึงเรียกทัศนศึกษา
อืม ครับหลวงพ่อครับ
เที่ยวแล้วฉลาดศึกษาเรียนรู้
อืม
ธรรมชาติขนบธรรมเนียมประเพณีศีลธรรมอันดีงาม ต่อไป ยินดีเลยวัดสวนแก้วเนี่ยตั้งป้อมไว้แล้วจะเป็นสถานที่แหล่งให้ประโยชน์ทางปัญญา
อืมสุดยอดครับหลวงพ่อครับท่านผู้ชมครับอย่างที่หลวงพ่อท่านได้กล่าวถึงว่าเราจะเรียนวิชาไหนก็แล้วแต่เรียนไปเถอะแต่ว่าวิชาที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือวิชาชีวิตอย่างที่หลวงพ่อท่านได้กล่าวไว้นะฮะก็อยากที่ให้วัดนี้วัดสวนแก้วเป็นวัดวิชาของชีวิตวิชาของธรรมชาติหลายสิ่งหลายอย่างที่หลวงพ่อได้ทำนั้นไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรรมไม่ว่าโอ้ยหลากหลายครับสำหรับใน อ่าขุมทรัพย์ของปัญญาอยู่ที่นี่ครับนะกราบนมัสการลาแล้วครับหลวงพ่อครับไปแล้วครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
เจริญพร